สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันมาที่ MRT 3 ยอดออกประตู 3 นะครับ แล้วก็เดินผ่านนี่ตรงนี้ ศาลาเฉลิมกรุงนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปตลาดนะครับ ก็เดินมาตรงนี้เดี๋ยวเลี้ยวตรงขวานี้เลย ไปทางนี้ ไปตอนถนนตีทองนะครับ ถนนตีทองแล้วก็เดินย้อนกลับไป เดินตรงไปเรื่อยๆนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมันก็จะไปที่ตลาดตรอกหม้อนะครับนี่รถสาย 12 ผ่านบ้านแต่ว่ามารถไฟฟ้า <laughs> ตอนนี้ก็คือมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเนี่ยคนเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้อันนี้จะเป็นโจ๊กนะครับนี่โจ๊กดังอยู่นะแต่ว่าเราจะไม่ได้กินโจ๊กที่นี่นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินตลาด ก็คือเดินไปหาของกินที่ตลาด ร้านโจ๊ก นี่ โอ้โหโจ๊กหมู โจ๊กหมู ถ้าใครแบบว่า มา วิ่งมาออกกำลังกายมาเที่ยวมาไหว้พระอะไรอย่างงี้นะถ้ามาตอนเช้าก็ลองแวะมาได้นะครับโจ๊กหมูเจ๊แหม่ม ปิดวันจันทร์ เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ ข้างหน้าคือวัดสุทัศน์นะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะไปตลาด ไปหาของกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะแบบไปเดินเล่น แถวนี้ บรรยากาศแบบเก่าๆเนาะ แล้วก็แบบ ไปไหว้พระวัดสุทัศน์อย่างนี้ได้นะ จริงๆอาจจะมาแต่เช้าแล้ว <laughs> แต่ว่า นอนอืดกันอยู่มัวแต่ลีลา ก็เลยนี่มาถึง8 โมงจะครึ่งแล้วอะตลาดวาย10 โมงอะ นี่ไปฝั่งนี้ นี่นะครับข้ามจากถนนตีทองนะก็เข้ามาที่ถนนราชบพิธเนี่ยครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะ นี่ก็จะเป็นแบบ วันธรรมดา มาจริงๆอะมาสายๆอย่างนี้ก็ดีเพราะว่าทุกอย่างมันเปิดแล้วไงเนี่ยพวกร้านค้าร้านอาหารร้านอะไรเงี้ยก็จะเปิด แล้วแต่ว่าอย่าสายมาก <laughs> เพราะสายมากกับตลาดวายนี่มีคาเฟ่ด้วยอยู่ข้างหน้าคาเฟ่นกแก้วอุ้ยร้านใหญ่เชียว ในแถวนี้แบบตรงหน้าของเรานั่นวัดราชบพิธนะครับ โรงเรียนอันนี้โรงเรียนวัดโรงเรียนราชบพิธ เดี๋ยวเราจะมาแถวนี้ อ๋อนี่คาเฟ่ใหญ่มากเลย เดี๋ยวขอเดินดูตลาดก่อนคนน่าจะไม่เยอะนะ วันนี้ ปึ้ง ปึ้งอุ้ยนมครก ร้านนมครก อันนี้ปลาต้องโก ปลาต้องโกทุกคนปลาต้องโก อ๋อ ห่อหมกส้มตรงส้มตำอ่ะเนาะเยอะแยะ ขนม นี่ซอยเทสาก็อยู่ซอยเทสา มีร้านหมูปิ้ง อุ้ยคนไม่เยอะมากเท่าไหร่เอาเดี๋ยวดูไปทางนี้ก่อน กล้วย กล้วย20 บาท อุ้ยร้านผักเยอะมากอุ้ยอันนี้อุ้ยมะเขือเทศน่าสนใจเนาะ มะเขือเทศผักอะไรต่างๆนานา อุ้ยนี่มีกล้วย กล้วยปิ้ง กล้วยนะฮะ โอ้ ต้นซอยจะเป็นร้านขายผักจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยเป็นแบบผลไม้ กระท้อนก็มีนะคนกระท้อนนี่ นี่ ร้านกับข้าว ร้านข้าวแกงต่างๆ อุ้ยน่ากินมาก ให้ดูแต่ว่าใครมาทางนี้ก็ลองแวะมาซื้อกับข้าวได้ กล้วย20 บาทเองอะ เดี๋ยวพาแบบเดินดูไปเรื่อยๆแต่วันนี้คือมันสายแล้วคนก็เลยไม่เยอะเงาะโรงเรียนนี่เห็นไหม มีผลไม้มะพร้าว เดินต่อ ผลไม้ส่วนมากผลไม้เยอะเหมือนกันเนาะทุกคน เออ จะซื้อไป อุ้ยนี่ขนม นมหวานอุ้ยอุ้ยโปเปี๊ยะ เปี๊ยะทอดเผือกทอด10 บาท
มาหลายหมื่นนะวะเตรียมมาทอน
10 บาทเอง เอ็นอันนี้หมูปิ้งคนหมูปิ้งไม้ละ7 บาท อุ้ยขนม3ถ้วย50ขนม3ถ้วย50ถั่วแปบนะฮะ ไป เดิน เดินไปก่อน ตอนนี้คน ข้างในเยอะนะ <laughs> นึกว่าคนจะไม่เยอะข้างในเยอะอยู่นี่มีไก่ทุกคนนะ อันนี้ข้าวต้ม ว้าวกับข้าวนะฮะ อุ้ยของคุณ ค่า กับข้าว อันนี้เราอยู่ที่ตลาดตรอกหม้อนะทุกคนถ้าใครแบบ ว่างๆก็แวะมาเดินได้นะครับ ฉันมาด้วย MRT สามยอดเนาะแล้วก็มาเดิน อ่ะเดี๋ยวเราแบบเดินต่อเนื่องเดินต่อเนื่องคนเยอะอยู่ กับข้าวเยอะแยะเลยอ่ะ เอ๊ะกินอะไรดีอะทุกคนอุ้ยนี่มีหมู หมูทอด มีปลาด้วยอุ้ยมีแซลมอนด้วยนี่ใครอยากกินแซลมอนมาทางนี้ได้ชิ้นละ350ชิ้นละ300 310ชิ้นละ150ก็มีปลากระพงปูม้ากุ้งแชบ๊วย ฮะ เออก็กินไปเลยสิ ก็ซื้อไปเลยสิโอ้ยเนี่ยร้านกาแฟ ฮะ นี่กินอะไร เย็น อ๋อ มอคค่าไม่เอา ที่นี่กินอะไร นี่ก็คือวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็จะมีแบบว่าการขายสินค้าขายของแล้วก็เป็นแบบว่าร้านต่างๆซึ่งตอนนี้แบบบรรยากาศดีมากเลยทุกคนชอบมาก คือมันจะได้ feel มากเลย อันนี้คือเราพาเดินมาดูฝั่งทางด้านขวาเดี๋ยวตอนขากลับเราก็จะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะซึ่งตลาดตรอกหม้อเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะคือตั้งแต่แบบต้นซอยราชบพิธมาทะลุอีกถนนหนึ่งอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศช่วงประมาณ 8:30นะครับก็ถ้าใครแบบว่าสนใจก็ลองแวะมาได้มันเดี๋ยวรอให้เพื่อน ซื้ออันนี้ก่อนซื้อแบบกาแฟก่อนเนาะ นี่เห็นไหม ร้านค้าเนี่ยร้านแบบร้านปลาเนี่ย ปลาตัวใหญ่มากหมูเห็ดเป็ดไก่ นี่ตอนนี้ซื้อกาแฟกันอยู่เดี๋ยวให้พ่อโป้รอกาแฟเนาะแล้วก็ไปเดินก่อน นี่มีบ้าง อุ้ย อุ้ยข้าวโพด ข้าวโพดขาว มีจอปูด้วยทุกคนนี่จอปู1ลูก30 บาทนะครับ จอปูหรือว่าจะเป็นแบบ ของกินส่วนมากจะเป็นพวกวัตถุดิบในการทำของกิน นะฮะ เป็นวัตถุดิบต่างๆนะครับ อุ้ย ตั้งเชียมไซอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> อ่ะไปเดินต่อเดินต่อเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงก็น่าจะแบบใกล้สุดทางถนนอันนี้เลยละเฮ้ยขนม เราหาขนมแปลกๆลองหาขนมแปลกๆกินสิ อันนี้เป็นของทอด ของทอด ร้านผัก ร้านขายแกง อุ๊ยปลาทอด อุ้ยปลาทอดทุกคน นี่ น่ากินจ้ะ ปลาทอดปลาทอด เยอะแยะเลย ไป เดินกันต่อ โหด้านหลังนี้คือจะเป็นแบบว่าเริ่มเป็นแบบ ของที่ซื้อไปกินที่บ้านแล้ว ร้านข้าวร้านอะไร อ๋อนี่เขามีเป็ดย่าง เป็ดย่างซาลาเปาคืออันเนี้ยเราอาจจะแบบว่า มัน <laughs> เนื่องด้วยมันเป็นกล้อง action cam <laughs> action cam action cam นะทุกคนมันก็จะแบบ มุมมองมันจะกว้างเนาะภาพมันจะเป็นเลนส์วายมันไกลบางทีแบบว่าเราพยายามที่แบบถ่ายให้มันใกล้แล้วแต่ว่าเลนส์มันก็อาจจะไกลอยู่มันไม่เหมือนกล้องมือถือที่แบบว่าซูมเข้าไปได้หรือว่าอาจจะแบบมุมมองใกล้ๆเนาะ นี่กล้อง Action Cam มันก็ประมาณนี้นะ ฉะนั้นก็คือถ้าแบบว่ามุมมองมันไกลหน่อยก็ต้องขออภัยเนาะ นี่แบบว่าร้านข้าว กล้วยทอด กล้วยทอดของทอด มีปลาด้วย สวัสดีครับอุ้ยปลาทะเล อุ้ยเนื้อปู โรตีตอกหม้อนะฮะ ของทอด อ๋อนี่มาเรามาถึงแบบโซนท้ายๆแล้วอะ นี่โซนท้ายๆก็จะประมาณนี้ นี่เป็นพวกโอ้เป็นแบบว่า เครื่องปรุง เอ้า <laughs> มาทันเฉยเลย กินกาแฟกันก่อน นี่ซอยนี้ เดินมามันก็จะมาทะลุซอยนี้ทุกคน
รางวัลที่หนึ่งก่อน
นี่ อ๋อตรงนู้นก็คือเดินไปได้อยู่นะ มันจะเป็นเก่าๆเป็นตึกโบราณโบราณ อ๋อประมาณนี้ ป่ะ ตอนนี้เราเดินมาจนถึงท้ายตลาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา ไปอีกฝั่งหนึ่ง พาเดินดูอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวกินกัน กินข้าวเสร็จปุ๊บก็จะไปคาเฟ่ เนี่ยมันมีแบบธัญอันนี้เยอะแยะเลย ใครอยากได้แวะมาตลาดตอกหม้อนะ เห็นไหม ของกิน ไปเลย อุ้ยรถมา มอเตอร์ไซค์มา มีกล้วยเยอะมากกล้วยหมูปิ้งกล้วยปิ้ง ผักจานละ10 บาทคน กล้วยโอ้โหกล้วยหวีใหญ่มาก อุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ มีบัว ว้าวปลา อุ้ยปูนั่นขีดละ250อุ้ยเนื้อปูขีดละ250ด้านใน ปลากระพงก็มีตัวละ200นี่ เยอะมาก อุ้ยมาซื้อที่นี่ได้นะเนื้อปูที่เป็นแบบเนื้อปูแกะมาซื้อที่ตลาดตอกหม้อได้นะทุกคน เยอะมากเลย ขนม เนื้อปูแบบราคาไม่แพงนะโลละ250ก็คือเราไม่ต้องเอาใหญ่มากไงเราเอาปริมาณ <laughs> เราไม่เอาขนาดนะเฮ้ยใบเตย ผักสดอะไรต่างๆนานาแบบเยอะมาก ผักตำลึงมะละกออะไรเงี้ยทำส้มตำสามารถมาซื้อได้แล้วก็แบบได้เลยนะเนี่ย <laughs> อะไรโปโป้เดินเข้ามาด้านนี้แล้วนี่ปลาท่องโก หมดแล้วไม่มีอะไรมั้งในซอย ซอย ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> มีทุกอย่างไงตลาดไงถ้าแบบว่าอยากได้อะไรนี่มะขามเปียกก็ยังมีเลยทุกคนเห็นปะ มะขามเปียกถั่วอะไรเงี้ยนะฮะ เฮ้ยนี่ไงเกาเหลา ก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวด้วย อุ้ยทุเรียนก็มี <laughs> ทุเรียนนี่โอ้ เดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวลองดู น้ำตาลอุ้ยน้ำตาลมะพร้าว25 บาท โอ้โหปลา ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก โอ้ มีผัก เดี๋ยวให้ดูทางนี้โอ้โหนี่ไงปลาตะเพียนทุกคนกิโลละ150นะฮะ นี่มีแบบปลาทูมัน มีปู ตัวนั้นตัวใหญ่มาก นี่ เนี่ยใครแบบอยากกินปูมาตลาดตรอกหม้อนะตลาดตรอกหม้อมีขายแบบเยอะมากนี่มีปลากระพงมีปลาเก๋าแดงโลละ450เนี่ยนะฮะหรือว่าเป็นหัว เก๋าโลละ180อุ้ยตัวใหญ่มาก <laughs> ตื่นเต้นเห็นปลาแล้วตื่นเต้น ไป แล้วโปโป้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย เดินไปเลยเดี๋ยวเราก็จะเดินเรื่อยๆเดินชิวๆนะทุกคนพาแบบเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เนี่ยอุ้ย ก็มีมะขามด้วยทุกคน ขนมหวาน อุ้ยมีวุ้นด้วยตรงนี้ นี่ วุ้นชิ้นละ10 บาท
ใช่ไหมครับ
ครับอ่ะทางนี้ เอ๊ะนี่เข้าไปซอยนี้ ซอยนี้มีอะไร เดี๋ยวลองดูซอยนี้ก่อน เห็นเขาเดินมาเห็นเขาเดินกันออกมา เหมือนจะมีอะไร <laughs>
ยังมีมองมีมอง
โอ้นี่ เสื้อผ้าโอ้ พุทราโลละ150มีองุ่นด้วย อ๋อมันเป็นตลาดเหรอ ครั้งที่แล้วมาไม่เห็นอะ โอ้สายไหม สายไหม40 บาท ขนม บ้าบินขนมครกสิงคโปร์ ของกินเยอะมากเลย
กินตัวนี้แหละค่ะแต่ตัวเล็ก
กับข้าว เอ๊ะ กับข้าวอะไรต่างๆนานาเยอะอยู่นะเนี่ยเอ้าครั้งที่แล้วทำไมเราไม่ได้มาซอยนี้ ไม่เห็น ขนม อ่ะเดินยาว ทุเรียน เรียน หมดแล้วมั้งเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้ง เดินมายาวๆ มันก็มาทะลุอีกฝั่งเนาะ มันก็เป็นซอยแบบทะลุกันนี่มีกรอบ โบราณ ธัญพืชนะฮะ มีแบบ ก๋วย กับข้าวนะครับเยอะแยะเลย โอ้ น้ำพริก ก็จะเป็นกับข้าวทั่วๆไปแหละคน โอ้ ของทอด น่ากินเชียว อุ้ยแมวตัวใหญ่มากตรงนู้น อ๋อสุดแล้ว ย้อนกลับดีกว่า ย้อนกลับดีกว่าหมดแล้ว เดี๋ยวย้อนกลับละ เนี่ยแบบของทอดน่ากินมาก ร้านของทอดมันต้องเป็นไฟสีเหลืองเนาะ คือของทอดไฟเหลืองๆอะไรเงี้ย มันจะแบบ เป๊ะมากเลย อืม โอ้ยทุกคนตอนนี้เวลา8:48 น.ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว <laughs> แดดเริ่มมาแล้ว มันไม่เช้าแล้วไม่ใช่ตลาดเช้าแล้วเนี่ยตลาดสายแล้วเนี่ยตอนนี้ แดดมา เดี๋ยวเข้าร่มก่อน ของขายเยอะเลย ขนมจีนน้ำเงี้ยว ปลาทูแข่งกัน13 บาทกินเหรอ
แต่ว่ามันต้องเอาไปจนถึงเย็นเลยนะเอ้ยบ่ายเลยปะ
ทำไมต้องถึงบ่ายก็ซื้อแล้วกินเลยนี่
เหรอ
แต่ว่าจะแบบ จะปวดท้องไหม ถ้ากิน
เนี่ยเขาแบบแยกได้ด้วย
เป็นยำ อ่ะถ้าแยกเราจะไปกินตอนไหนก็กินตอนเช้าไปเลย
มันก็ไม่สบายท้องปะ
<laughs> ก็หัก เหรออุ้ยแต่ถ้ายำ แต่ถ้าแยก ก็แยกได้ แยกไว้
หรือถ้าจะกินก็
เออ
อีกชุดหนึ่งแยก
เออนี่ซื้อไปเลย นี่ผมมาซื้อยำแหนม อู้ กินยำกินยำทุกคน ยำแหนม
เขาเป็นข้าวแบบเนี้ยมันอร่อย
อืม
มันแบบละเอียดละเอียดอะ ไปยำเอง
อันนี้แบบบรรยากาศตลาดนะทุกคน เดินเล่นๆในระหว่างที่เรารอยำ มีน้ำใบบัวบกถุงละ15นี่น้ำใบบัวบกน้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบนะฮะอุ้ยอันนี้ยำปลาดุกฟูชุดละ60ยำปลาดุกฟูขนมจีนนี่ที่แบบที่เราพาเดินเล่นก่อนหน้านี้เห็นไหมมันก็จะมีแบบขนมเนี่ย ขนมหวาน3กระปุก50อ้าวได้แล้วเหรอได้ไวจัง เดี๋ยวเดินออกไปด้านนอกกันเดินคือด้านนี้มีแบบหมูปิ้งมีอะไรเงี้ยด้วย เห็นไหม หลายอย่าง ต่างชาติเขาชอบมากเลยนะตลาดแบบนี้นะ นี่นะ กุ้ง มีลำไยขายด้วยทุกคน เดี๋ยวเดินเดินดูกัน ปั๊บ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 อุ๊อะโวคาโด อันนี้เป็นแบบพวกธัญพืชผักอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ อุ้ยมีปลา ข้างในอ่ะ มะม่วงสุกโลละ150เป็ดไล่ทุ่งอุ้ยอันนี้เป็ดไข่เป็ดไล่ทุ่ง อ๋อเต็มเลย กุ้งก็มี ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับแบบตลาดตรอกหม้อนะถ้าใครแบบว่างๆก็ลองนั่งรถไฟฟ้ามาเที่ยวได้มาซื้อของกินมาช้อปปิ้งได้นะนี่กล้วยหวีละ30 25ปลาทอดปลาทูทอดก็มี อ๋อกุนเชียงทอดนี่ปลาทู20 บาท ตัวละ20 บาท25 บาท อ๋อไก่ทอดหมูทอดก็มีเนี่ย ตอนนี้เราเดินออกมาจากตลาดอยู่ตรงบริเวณถนนราชบพิธนะครับมากล้วยทอดนี่น่ากินมาก กล้วยทอด ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพามาเดินเล่นที่ตลาดตรอกหม้อนะฮะ อยู่แถวถนนราชบพิธอยู่ใกล้ๆกับวัด ด้านหลังจะเป็นวัด สะเกตเอ้ยไม่ใช่วัดสะเกตดิวัดสุทัศน์ ตรงข้างหน้าจะเป็นวัดราชบพิธนะครับนี่ข้าวมันไก่ตอน ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนราชบพิธนะก็เดี๋ยวแบบมาเดินดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง ก็คือ ข้าวอ๋อก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวไง ร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันปะเหมือนกัน สองฝั่ง นี่ก็มีแบบอันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยว ทุกคนตอนนี้เรามากินเป็นแบบอันนี้นะฮะโอ้ยเป็นต้มเนื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบรวมทุกอย่างนะอันนี้เขาสั่งเป็นแบบเนื้ออย่างเดียวอันนี้รวมเครื่องในรวมทุกอย่างด้วย50 บาท